สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ แล้วก็ธนู ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกัน ก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนโสด คนโสดคะในช่วงนี้ Energy ในเรื่องความรักของคุณปังมากๆเลย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยกำลังจะได้เจอกับใครบางคนที่ดีมากๆคนหนึ่งในชีวิตนะคะ คนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำให้ความสุขของคุณเป็นจริงได้ อย่างที่คุณเคยคาดฝันคาดหวังเอาไว้ คนคนนี้นะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความภูมิฐานนะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัว ดูเป็นคนที่กว้างขวาง มีความคิดที่ค่อนข้างที่จะแบบเปิดกว้างนะคะ แล้วเป็นคนที่มองอนาคตมีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่ทำงานเก่งนะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานหนักมากๆ มีความทะเยอทะยาน มีความกระตือรือร้นในการที่จะผลักตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่มันสูงขึ้นอยู่ตลอดเวลา เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่พูดจาฉะฉาน เป็นคนที่พูดเก่งอะ แต่ว่าการพูดเก่งของเขามันเป็นการพูดที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกรักเมตตาแล้วก็เอ็นดูเขามากกว่าที่จะรู้สึกหมั่นไส้นะ คนที่เราพูดถึงนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีนนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกุมก็ได้นะ คนคนนี้นะ เขาอะจะเป็นคนที่จริงจังมากๆเลยนะคะ ในการที่จะเข้าหาคุณ เรามองว่าเขาอะประทับใจในตัวคุณตั้งแต่แรกเจอ การเจอกันระหว่างคุณสองคนเนี่ย มันสามารถเจอกันได้ผ่านจากการเดินทาง หรือว่าเจอกันเพราะว่ามีบุคคลที่สามที่แนะนำให้คุณสองคนได้ทำความรู้จักกัน บุคคลที่สามนะคะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็น connection ในชีวิตร่วมกันระหว่างคุณกับเขาได้ แล้วเหมือนกับสนับสนุนนะอยากให้คุณสองคนได้มาเจอกันเพื่อที่จะสานความสัมพันธ์กัน พูดง่ายๆนะคะ ก็คือการที่มีเพื่อนหรือว่าคนรอบตัวเนี่ยทำหน้าที่เป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้คู่ของคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้นะ เรามองว่าเขาอะคิดอยากที่จะ take action คิดที่จะทำเพื่อที่จะให้คุณรู้เลยว่าเขาสนใจในตัวคุณจริงๆนะคะ เขาเป็นคนที่มีความชัดเจนมากๆเลยนะ เขาเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าสนใจในตัวใครสักคนน่ะ เขาจะเข้ามาแล้วก็ทำให้รู้เลยว่าเนี่ยอยากที่จะคุยด้วยนะ อยากที่จะศึกษาด้วยนะ จะเปิดใจให้เราไหม คือจะไม่ทำให้คุณน่ะต้องมานั่งถามตัวเองเลยนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ หรือว่าไม่ต้องมาถามเลยอะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเนี่ยมันกำลังเป็นอะไรกันอยู่ เพราะเขาจะทำให้มันชัดเจนตั้งแต่แรกเจอแรกเริ่มเลยนะคะ จะไม่ทำให้เราต้องเกิดความสงสัยหรือว่าไม่ทำให้เรารู้สึกสับสน เขาอะจะทำให้เราเห็นด้วยว่าเขามีเราแค่คนเดียว คิดอยากที่จะคุยกับเราแบบที่จริงจังมากๆ ไม่ได้เปิดออปชันอื่น ไม่ได้มีตัวเลือกอื่นๆ เรามองว่าคุณเนี่ยจะประทับใจในตัวเขามากเลยนะ เพราะว่าความจริงจังของเขา แล้วก็ความที่เขาเนี่ยพร้อมที่จะทำงานหนักในการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต คอยแบบส่งข้อความมาตลอดนะคะ บางคนคือมีการพยายามที่จะชวนคุณออกไปทำกิจกรรมร่วมกัน คือพูดง่ายๆอ่ะ คนคนนี้อยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตอย่างเห็นได้ชัด ตรงนี้นั่นแหละที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างทัชข้างในหัวใจของคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษอะ เราก็เปิดใจให้กับเขาได้แบบง่ายดายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Power คนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีอำนาจในความสัมพันธ์นะ คือเขาอะจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษ ไม่ว่าคุณจะพูดหรือว่าไม่ว่าคุณอยากที่จะทำอะไร คนคนนี้เขาจะตามใจคุณ แล้วก็จะเป็นแบบสายสปอยมากๆ Calling in your soulmate นะคะ เรามองว่าคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นคนที่คุณได้ไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ คนที่คุณได้ manifest เอาไว้นะคะ อะไรก็ตามอ่ะที่คุณอยากที่จะได้ในตัวคนที่จะมาเป็นคนรักของคุณในอนาคต เรามองว่าคนคนนี้มีอยู่ในตัว แล้วมันก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะสนใจในตัวเขาตั้งแต่แรกเจอ Chemistry แล้วก็ attraction ตัวคุณสองคนมีเคมีที่มันเข้ากันได้นะ มีหลายเรื่องนะคะที่คุณสองคนเนี่ยอินคล้ายๆกัน บางคนอินกับในเรื่องของการเดินทางนะคะ อินกับในเรื่องของรถก็ได้นะ หรือว่าบางคนเนี่ยอินกับเรื่องของการดูดวงก็ได้ อืมพอเราสองคนเนี่ยคุยกันในภาษาเดียวกัน ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลยอะเรารู้สึกว่ายิ่งคุยกันก็ยิ่งอยากที่จะใช้เวลาด้วยกัน ยิ่งอยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตของเรา เพราะเรารู้สึกว่ามีไว้ก็ไม่เสียหาย แล้วความรู้สึกมันจะค่อยๆแบบพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ดีมากจริงๆอะ energy ของคุณนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนแรก เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่มีความล่องลอยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูแล้วยังสนุกสนุกด้วยกันทั้งคู่นะคะ ดูสิเป็น Page of Wands ขึ้นมา คือต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกสนุกในความสัมพันธ์ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดอยากที่จะจริงจัง รู้สึกดีๆ ให้กันรู้สึกว่าสนใจในตัวกันและกันเท่านั้นนะคะ แต่ว่าพอมาในช่วงนี้เนี่ย เรามองว่าความรู้สึกของคุณสองคนกำลังจะเปลี่ยนไปนะ มันจะมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งมากขึ้น คุณจะมีความรู้สึกดีกับตัวคนคุยของคุณเนี่ย เพิ่มมากขึ้นจากการกระทำของเขา จากตัวตนของเขา สาเหตุที่เราพูดแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่าพอคุณเนี่ยได้ทำความรู้จักกับตัวคนคุยมากขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับคุณได้เห็นอีกแง่มุมของเขา ซึ่งมันค่อนข้างผิดคาดจากสิ่งที่คุณคิดนะว่าเขาจะเป็น ยกตัวอย่างนะคะ ตัวคนคุยของคุณคนนี้เนี่ย เขาดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย ดูเป็นคนที่ ชอบที่จะ เล่นสนุกไปเรื่อยๆ ดูเป็นคนที่ไม่คิดอยากที่จะจริงจังกับการใช้ชีวิตนะ บางคนคือดูเป็นแบบลอยชายอะ ดูเป็นคนที่รักสนุกมากๆ ดูไม่น่าที่จะจริงจังหรือว่าซีเรียสกับในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเรียนได้ แต่พอคุณได้รู้จักกับคนคนนี้เนี่ย คุณกลับรู้สึกแปลกใจนะคะ ที่ได้เห็นว่าเขาอะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่แบบเหมือนมีการ plan อยู่ในชีวิตว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็จะทำยังไงให้ไปถึงจุดหมาย แล้วคุณได้ไปเห็นอีกแง่มุมของเขาที่เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมากๆ เป็นคนที่พร้อมในการที่จะผลักดันตัวเอง เป็นคนที่พยายามที่จะพุชตัวเองอะให้แบบไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะไปได้ คือเขาจะเป็นคนที่แบบทำงานหนักมากๆนะคะ แล้วเหมือนกับคนคนนี้ เป็นคนที่ เขาอะพร้อมในการที่จะพิสูจน์ฝีมือตัวเองนะ คือเขาอะรู้ว่าตัวเองมีดี แล้วเขาก็อยากที่จะทำให้คนอื่นได้เห็นความสามารถของเขาเหมือนกัน ตรงเนี้ยมันเหมือนกับเข้าไปแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เขาต่างไปจากสิ่งที่เราคิดนะคะ แล้วมันเกิดเป็นความประทับใจ แล้วก็คนคนนี้อีกแง่มุมของเขานะคะ พอคุณได้คุยกับเขาอะ มันไม่ใช่แค่ความประทับใจในแง่ของการใช้ชีวิตหรือว่าในแง่ของการทำงานอย่างเดียว แต่ว่ามันก็มีความประทับใจในแง่ของการดูแลที่เขาเนี่ยมอบให้กับคุณ ซึ่งเรามองว่ามันเหมือนกับไม่มีใครที่ถามคุณด้วยความเป็นห่วงมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีใครที่คอยแบบเช็คอินกับคุณอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง คุณทำอะไรอยู่ มีอะไรที่เป็นเรื่องที่ทำให้คุณกังวลใจไหม คือคนคนนี้เหมือนกับการ การแบบการถามคุณน่ะ คือเขาถามด้วยความเป็นห่วงจริงๆ คุณสามารถสัมผัสได้นะคะว่าเขาอะจริงใจกับคุณจริงๆ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับทำให้คุณน่ะรู้สึกว่า คุณตกหลุมรักหรือว่าคุณรู้สึก ลึกซึ้งกับเขามากขึ้นกว่าตอนแรกที่เจอกันนะคะ เพราะว่าคนคนนี้พอได้แบบสัมผัสอะเขาน่ารักมากจริงๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรามองว่าเขาอะมีการ take action กับคุณอยู่ตลอดเวลา เขาไม่นิ่งนะคะ คนคนนี้จะมีการชวนคุณคุย จะมีการชวนคุณแบบออกไปข้างนอก ออกไปทำกิจกรรมด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับเขาเองก็มีความพยายามมากๆในการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต พยายามมากๆในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันได้มีการพัฒนากัน มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอะอยากที่จะไปต่อกับเขา คุณอยากที่จะเห็นความสัมพันธ์ตรงนี้มันได้แบบบลูมนะคะ ตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกุมก็ได้ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Education บางคนเนี่ยคุณสามารถที่จะรู้จักกับคนคุยได้ผ่านจากในเรื่องของการเรียนนะ คือไม่ว่าจะเรียนประถมมัธยม หรือว่าบางคนคือเรียนปริญญา ตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกได้หมดเลยอะ สามารถเจอกันได้ผ่านจากการเรียน หรือไม่นะคะ คนคนนี้การเข้ามาของเขาอะ เขาเองก็เข้ามาสอนคุณเหมือนกันนะ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมากเลยอะ บางคนคือคุณเก่งมากเลยนะในเรื่องของการเรียนนะคะ แต่ว่าการใช้ชีวิตอะเหมือนกับคุณยังสเปะสปะยังมีด้านที่ผิดพลาดอยู่บ้าง แต่ว่าพอได้เจอกับคนคนนี้เหมือนเขาเองก็สอนคุณเหมือนกันว่า คุณก็ ควรที่จะใช้ชีวิตให้มันแบบฉลาดมากขึ้นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ Love yourself first แล้วก็ free yourself นะคะ เรามองว่าตัวของคุณเนี่ย ได้ปลดปล่อยตัวเองนะ จากการที่ได้รู้จักกับตัวคนคุยนะคะ เพราะว่าคนคุยของคุณน่ะ คนคนนี้ดูเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับอะไร ดูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบมีชีวิตที่แคร์ฟรีมากๆเลยอะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่ง ถึงเวลาที่จะต้องจริงจัง เขาก็จริงจังได้ แล้วด้วยความที่เขาสามารถใช้ชีวิตแบบแคร์ฟรีได้ แต่ว่าก็ยังประสบความสำเร็จได้ มันทำให้คุณเองได้เรียนรู้การใช้ชีวิตเหมือนกันว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเครียดอะไรขนาดนั้น เราสามารถที่จะมีชีวิตที่มีความสุขได้นะคะ Love yourself first เนี่ยมันเป็นไพ่ที่เหมือนกับการที่เขาเข้ามา มันทำให้เรารู้สึกรักตัวเองมากขึ้น เพราะเวอร์ชันของตัวเราอ่ะมันเป็นเวอร์ชันที่ดีมากขึ้นหลังจากที่เราได้เจอกับคนคนนี้นะคะ เขาทำให้เราเนี่ยได้เห็นข้อดีหลาย ๆ อย่างในตัวเอง แล้วมันกลายเป็นว่าเราอ่ะชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเขา ฮันนีมูน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยบอกได้เลยนะว่ามันจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณเนี่ยจะรู้สึกได้นะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่ มันจะมีการพัฒนาทางด้านความรู้สึกกัน มันจะไปในแบบทิศทางที่ต่างฝ่าย ต่างก็รู้สึกดีต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่ว่าเราอะเริ่มที่จะรู้สึกว่าเรารักกันนะคะ ความสัมพันธ์อะดูท่าทางแบบ positive มากๆเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงที่ผ่านมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณและคนรักต่างฝ่ายต่างก็มีภาระหน้าที่ที่ต้องไปรับผิดชอบเนาะ มันก็เลยทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันนะคะ บางคนคือได้คุยกันนะ แต่ว่ามันก็เป็นการคุยแบบ general มากๆ คือกินข้าวแล้วหรือยัง หรือว่าทำอะไรอยู่อะไรแบบนี้ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการพูดคุยกันถึงเป้าหมายในอนาคต หรือว่าไม่ได้คุยกันแบบ deep talk นะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันอาจจะดูแบบจืดชืดไป มันไม่ได้มีความหวาน หรือว่ามันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราเข้าใจกันขนาดนั้นนะ แต่ถามว่ารักกันไหมก็ยังรักกันนะ คือมันไม่ได้มีไพ่ที่บอกว่าเราสองคนเนี่ยไม่รักกันนะคะ มันเป็นไพ่ของการที่เราสองคนรักกัน เพียงแต่ว่าเรามี ภาระหน้าที่ที่ต้องไปรับผิดชอบ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เวลาด้วยกัน ไม่ค่อยได้มีช่วงเวลาที่มันโรแมนติกหรือว่าหวานแหววนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณกับคนรักจะเริ่มมีเวลาว่างมากขึ้น แล้วพอมีเวลาว่างมากขึ้นน่ะ มันเหมือนคุณทั้งคู่รู้สึกว่าเราอะจำเป็นมากๆที่จะต้องหาเวลามาใช้ด้วยกัน เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนเนี่ยมันกลับมาดีเหมือนเดิม ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ห่างกันมากจนเกินไป เราอยากที่จะได้ใช้เวลาแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันไม่ดูแบบน่าเบื่อ มันไม่ดูแบบ ยิ่งคบกันไปก็ยิ่งไม่เข้าใจกัน เราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยก็เลยอาจจะมีทริปนะคะ มีทริปได้มีการเดินทาง ได้มีการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศก็ได้ แล้วมันทำให้ตัวของคุณน่ะรู้สึกมีความสุขมากเลยนะ จากไพ่อะมันเหมือนกับคุณจะรู้สึกมีความสุขมากๆกับทริปนี้ จะรู้สึกว่าทริปเนี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันมีความมั่นคงมากขึ้น ตัวคนรักของคุณนะคะ เขาเองอ่ะก็จะดูแบบอินกับตัวคุณมากๆ จะดูแบบอินกับความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอ่ะในด้านความรู้สึกนะคะ คุณสองคนจะมี connection ที่มันเหมือนกับมีความลึกซึ้งมากกว่าเดิมอะหลังจากทริปนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่าคุณได้ไปจีบกันใหม่ คุณได้ไปแบบใช้เวลาด้วยกันได้แบบ มีการคุยกัน ได้มี deep talk กัน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเหมือนได้ rebirth นะคะ ได้แบบเหมือนเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยเนาะ ตัวคนรักของคุณนะ คนคนนี้นะคะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็ได้ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Compassion ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันตั้งอยู่บนความรักจริงๆนะ คือเรามองว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคนที่พยายามที่จะมอบความรักให้กันนะคะ ต่อให้บางทีจะมีการทะเลาะกันก็ตามแต่ แต่ว่าคุณเนี่ยก็ยังพยายามที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ว่าเรารักกันนะ เราทะเลาะกัน แต่ว่าเราอะก็ยังรักกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทะเลาะกันเพราะว่าเราอยากที่จะทำความเข้าใจในตัวกันและกันมากขึ้น เราไม่ได้ทะเลาะกันเพราะว่าเราอยากที่จะเลิกกัน Make the effort นะคะ คุณกับคนรักเนี่ยจะมีความพยายามมากๆเลยเนาะในการที่จะ take action พอเรารู้สึกว่าความรักของเรามันเริ่มมีความจืดจางลง คุณก็รีบที่จะแบบพยายามหาวิธีที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันกลับมารู้สึกเหมือนเดิมนะคะ กลับมาน่าตื่นเต้น กลับมาน่าค้นหา อยากที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับคนรัก หรืออยากที่จะรู้สึกว่าเรากับคนรักตัวติดกันอะอืมอยากที่จะรู้สึกแบบนั้น ไม่ได้อยากที่จะรู้สึกว่า อยู่กับคนรักแล้วรู้สึกแย่จังเลย รู้สึกว่าอยู่กับเพื่อนมีความสุขมากกว่าอย่างเงี้ย เราไม่อยากที่จะรู้สึกแบบนั้น มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยพยายามมากๆในการที่จะสรรหาวิธีใหม่ๆ บางคนคือ ไปเดทด้วยกัน ไปดูหนังด้วยกัน แล้วก็บางคนก็คืออย่างที่บอกคือมีการไปทริปด้วยกันนะคะ New Love แล้วก็ Flirt ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยเหมือนแบบเพิ่งจีบกันใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่าคุณทั้งคู่นะคะ ใส่ความพยายามและคุณเนี่ยไม่หยุดเลย ที่จะมอบความรักให้กัน ไม่หยุดที่จะแสดงความรักให้กัน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันแบบมีความสุขอะมันมันเหมือนกับเรา รู้สึกได้ว่ากระชุ่มกระชวยอยู่ตลอดเวลานะคะ คนรักของเราทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันน่าค้นหา มันไม่น่าเบื่อเลย ยิ่งรู้จักกัน ยิ่งได้อยู่ด้วยกันก็ยิ่งรู้สึกว่ามันใช่อ่ะในความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกนะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ